Good morning คุณยายน้องพลอยนะคะ นี่คือคุณยายน้องพลอยของเรานะคะ เมื่อคืนฝนตกฝนตกหนักเลยนะคะ ฝนตกหนักเลยนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ Good morning คุณยายน้องพลอยนะคะ Good morning นะคะ นี่นะคะ คุณยายนะคะ นี่คือที่นอนของคุณยายนะคะ คุณยายของเรานะคะ เล่นโคลนนะคะเมื่อคืนนะคะ ดูนะคะ ฝนตกเล่นฝนนะคะฝนตกหนักนะคะเมื่อคืนนะคะ เล่นฝนเปียกนะคะ หมดเลยนะคะ ดินนะคะโคลนเต็มตัวเลยนะคะ คุณยายของเรานะคะ เป็นช้างเผือกเลยนะคะ เป็นช้างเผือกเลยนะคะ นี่คือที่นอนของน้องนะคะ น้องก็นอนตามธรรมชาติแบบนี้นะคะ น้องนอนตามธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ นี่ นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักนะคะ หลังจากที่แม่ควานปิดไลฟ์นะคะฝนก็ตกเลยนะคะฝนตกเลยนะคะ ก็ทำให้คุณยายนะคะ เล่นโคลนนะคะ เล่นโคลนนะคะ เปียกหมดเลยนะคะ เอาไม่ใช่ เล่นโคลนนะคะ ตัวนะคะ ตัวเผือกเลยนะคะ ตัวเผือกตัวแดงเลยนะคะ คุณยายของเรานะคะ นี่นะคะ นี่คือที่นอนของคุณยายนะคะ นี่นะคุณยายของเรานะคะ เดี๋ยวไปหาคุณยายตะวันกันนะคะ Good morning นะคะ Good morning คุณยายตะวันนะคะ Good morning คุณยายตะวันนี่คือคุณยายตะวันของเรานะคะ นี่คือคุณยายตะวันของเราจ้านะนี่นะคะคุณยายของเรานะ Good morning นะคุณยายของเรานะนี่ เล่นโคลนเหมือนกันนะคะ คุณยายของเรานะคะ ไม่เบานะคะ ไม่แพ้กันเลยนะคะ คุณยายน้องพลอยนะคะ ไม่แพ้กันเลยนะคะ เล่นโคลนกันทั้งสองเชือกเลยนะคะ เล่นโคลนกันทั้งสองเชือกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวเผือกหมดเลยนะคะ ช้างเผือกนะวันนี้พาแม่แม่มาดูช้างเผือกกันนะคะ นี่คุณยายของเรานะคะ เล่นโคลนไม่แพ้กันกับคุณยายน้องพลอยเลยนะคะ นี่นะคะ คุณยายของเรานะคะ นี่คุณยายของเรานะคะดูนะคะ บรรยากาศนะคะภูเก็ตตอนเช้าๆนะคะ วันนี้นะคะ ตื่นขึ้นมาท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ เมื่อคืนก็ไลฟ์สดเสร็จก็ฝนตกหนักเลยนะคะ นี่ค่ะคุณยายเล่นดินโชว์นะคะ เล่นดินโชว์คุณยายนะคะ โชว์นะคะโชว์ power นะคะ คุณยายของเรานะคะ คุณยายน้องพลอยของเราโชว์ power แล้วนะคะ เล่นดินโชว์แล้วนะคะ บนสูงนะคะ บนสูงเล่นดินโชว์แล้วนะคะ คุณยายของเรานะคะ โอ้โหโชว์ power คุณยายโชว์ power หน่อยนะ อืมไม่เบาไม่เบานะคะ คุณยายของเรานะคะ ไม่เบาไม่เบานะคะ นี่นะคะ อยากไปแล้วนะคะ อยากออกแล้วนะคะ รอคิวก่อนนะคะ คุณยายตะวันนะคะ ให้คุณยายน้องพลอยออกก่อนนะคะ ให้คุณยายน้องพลอยไปอาบน้ำก่อนนะคะ คุณยายตะวันรอสักครู่นะคะ รอคิวสักครู่นะคะ รอคิวสักครู่จ้านะคะ รอพ่อควานนะคะ คุณยายตะวันนะคะ รอก่อนนะคะ ให้คุณยายน้องพลอยไปก่อนนะคะ ให้คุณยายน้องพลอยไปก่อนนะคะ ชมบรรยากาศนะคะภูเก็ตนะตอนเช้าๆนะคะ นี่นะ พามาชมวิวกันตอนเช้าๆนะคะ ตรงที่คุณยายตะวันยืนอยู่นะคะวิวจะสวยมากเลยนะคะแต่ว่าแม่ควานขึ้นไปไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณยายเตะเอานะคะ <laughs> เดี๋ยวคุณยายเตะแม่ควานเอานะคะคุณยายยังไม่ชอบแม่ควานอยู่นะเดี๋ยวคุณยายเตะเอานะนี่ ชมบรรยากาศแค่นี้พอนะคะแค่นี้พอนะคะคุณยายค่ะเดี๋ยวเข้าไปใกล้คุณยายไม่ได้นะคะเดี๋ยวคุณยายเตะเอานะคะ คุณยายตะวินของเรานะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเลยนะคะ บรรยากาศท้องฟ้านะคะ ยามเย็นนะคะเอ้ยยามเช้านะคะนี่ กับคุณยายตะวินของเรานะคะนี่ เชลพาวเวอร์นะคะเชลพาวเวอร์คุณยายเราก็เล่นดินอีกนะคะโยนดินโยนดินโยนดินอาบนะคะอาบดินอาบโคลนนะคะอาบน้ำแร่แช่น้ำนมอีกนะคะคุณยายตะวันของเรานะคะ รอก่อนนะคะคุณยายนะคะเมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยนะคะ ฝนตกหนักนะคะคุณยายของเราก็ เล่นโคลนกันทั้งสองตัวนะคะมอมแมมหมดเลยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้แม่ควานด้วยนะคะท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้แม่ควานด้วยนะคะช่วยเพิ่มยอด sub ให้แม่ควานด้วยนะคะคุณพี่คุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านจ๋านะคะเดี๋ยวไปหาคุณยายน้องพลอยต่อกันนะคะไปดูคุณยายอาบน้ำกันนะคะ นี่คุณยายของเราก็ได้มาถึงที่อาบน้ำแล้วนะคะ ได้มาถึงที่อ่างอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คืออ่างอาบน้ำนะคะ อ่างอาบน้ำของคุณยายนะคะอาบน้ำค่ะประควานนะคะคุณยายนะคะอาบน้ำนะคะถูขี้ไคลนะคะ อาบน้ำถูขี้ไคลล้างขี้โคลนออกนะคะคุณยายนะคะกับพ่อควานนะคะนี่ อ่างอาบน้ำนะคะ ยืนยืนนะคะยืนให้พ่อควานอาบน้ำให้นะคะคุณยายของเรานะคะ ยืนให้พ่อควานอาบน้ำให้นะคะ อืม อืม หิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำขอน้ำหน่อยพ่อควานนะคะหิวน้ำหิวน้ำจ้านะคะขอน้ำหน่อยจ้านะคะคุณยายของเรานะคะ ตัวก็จะมอมแมมเป็นช้างเผือกเลยนะคะเล่นโคลนกันนะคะเล่นโคลนกันนะคะเมื่อคืนคุณยายนะคะทั้งสองเชือกนะคะเล่นโคลนกันนะคะนี่คุณยายของเรา ตัวมอมแมมหมดเลยนะคะคุณยายของเรานะคะตัวมอมแมมหมดเลยนะคะ ตัวมอมแมมหมดเลยจ้าคุณยายของเรานะคะ อืม
ถอย
อืม
ถอยไหมถอย เฝ้าไปใส่อีก
อาบอาบทูๆนะคะหันหลังหันตูดหันไปหันมาคุณยายของเรานะคะ อาบอาบทูๆหันไปหันมานะคะ ตัวมอมแมมหมดเลยนะคะคุณยายของเราเป็นช้างเผือกเลยนะ เป็นช้างเผือกเลยนะคะ อาบเสร็จแล้วนะคะคุณยายของเราอาบเสร็จแล้วนะคะ อาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อาบน้ำขัดตัวนะคะถัดสีชวีวันเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะเดินดุมๆไปเข้าที่พักนะคะ พักผ่อนได้ตามอัธยาศัยนะคะคุณยายน้องพลอยนะคะ พักผ่อนได้ตามอัธยาศัยนะคะคุณยายของเรานะคะ เดินไปแล้วนะคะพ่อควานนะคะแต่พ่อควานนะคะก็จะเอายามาให้นะคะเอายามาให้นะคะแล้วก็ไปเอาคุณยายตะวันนะคะมาต่อนะคะไปเอาคุณยายตะวันมาอาบน้ำต่อนะคะเชือกต่อไปนะคะเสร็จแล้วก็จะไปตัดหญ้าหาหญ้าให้คุณยายนะคะไปตัดหญ้าหาหญ้ามาให้คุณยายทั้งสองเชือกนะคะ หลังจากนี้ก็อาบน้ำให้คุณยายช้างเสร็จทั้งสองเชือกนะคะพ่อควานก็จะไปหาหญ้ามาให้คุณยายนะคะส่งเด็กๆไปโรงเรียนนะคะแล้วก็ไปหาหญ้ามาให้คุณยายนะคะกลับมาก็ประมาณ ห้าโมงเช้านะคะสิบเอ็ดโมงนะคะประมาณนี้นะคะกลับมาก็มาเก็บขยะนะคะมาเก็บขยะนะคะเก็บขยะที่พักให้คุณยายนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักนะคะก็แฉะนะคะเลอะเทอะไปหมดเลยนะคะที่พักคุณยายนะคะ ที่นอนของคุณยายข้างบนนะคะ หลังจากนั้นภารกิจของพ่อควานนะคะก็คือพักผ่อนนะคะ พักผ่อนนะคะหลังจากทำความสะอาดที่นอนให้คุณยายเสร็จก็จะประมาณบ่ายนะคะ กว่าจะได้กินข้าวกันก็ข้าวเช้าก็เป็นข้าวเที่ยงเลยนะคะกว่าจะได้ทานข้าวกันก็ทานข้าวกันก็เป็นข้าวเที่ยงเลยนะคะเช้าเช้าเป็นข้าวเที่ยงนะคะ หลังจากนั้นพ่อควานก็จะพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ บ่ายสามโมงนะคะก็บ่ายสองโมงครึ่งก็ไปรับลูกนะคะจากโรงเรียนนะคะกลับมานะคะก็ พาคุณยายออกมาตรงที่ไลฟ์สดนะคะเตรียมตัวเตรียมของกันนะคะกว่าจะเสร็จก็ประมาณหกโมงนะคะห้าโมงหกโมงนะคะเตรียมข้าวเตรียมของนะคะรับลูกมาจากโรงเรียนนะคะทานข้าวทานอะไรกันนะคะให้ลูกๆนะคะ ภารกิจ ในแต่ละวันของพ่อควานกับคุณยายช้างนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะในแต่ละวันนะคะ คุณยายช้างกับพ่อควานก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะในแต่ละวันนะคะตื่นเช้ามาอาบน้ำล้างตัวนะคะให้คุณยายนะคะแล้วก็ไปหาย่านะคะก็จะกลับมาก็ประมาณเที่ยงนะคะ สิบสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะคะก็จะกลับมานะคะพอกว่าจะเสร็จภารกิจก็ประมาณเที่ยงนะคะประมาณเที่ยงเที่ยงนะคะถ้าวันไหนแฉะๆก็ช้าหน่อยนะคะวันไหนที่ฝนไม่ตกก็ สบายหน่อยนะคะเก็บขยะก็ง่ายหน่อยนะคะ สำหรับพ่อควานกับคุณยายช้างในแต่ละวันนะคะนี่ ขี้ใส่อ่างน้ำก็เก็บออกนะคะเก็บออกให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่ไลฟ์สดเมื่อคืนนะคะยังเก็บขยะไม่เสร็จนะคะ ยังเก็บขยะไม่เสร็จนะคะนี่นะคะ ตรงนี้ตรงที่ไลฟ์สดเมื่อคืนนะคะส่วนข้างบนก็เป็นที่นอนของคุณยายนะคะก็จะเลอะเทอะกว่านี้นะคะข้างบนที่นอนคุณยายก็จะเลอะเทอะกว่านี้นะคะ สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะพ่อควานนะคะพ่อควานแม่ควานพ่อพ่อแม่นะคะนี่คือเป็นชีวิต กิจวัตรประจำวันของพ่อควานกับคุณยายช้างนะคะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ละวันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้แม่ควานด้วยนะคะตอนเย็นอย่าลืมมาอุดหนุนคุณยายช้างด้วยนะคะเมื่อคืนคุณยายช้างขายผลไม้ไม่หมดนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านเมตตาคุณยายด้วยนะคะ ท่านใดอยากมาอุดหนุนคุณยายอยากเข้ามาเยี่ยมชมคุณยายอยากเมตตาคุณยายช้างทั้งสองเชือกของแม่ควานก็กราบเรียนเชิญเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายค่ะ